วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่สองคันเป็นรถตระกูล Honda ไม่ว่าจะเป็นพี่เล็กหรือ น้องใหญ่ไม่ใช่เด็น้องเล็กหรือพี่ใหญ่เอามาดูกันก่อนครับคันนี้แกนแกนไอ้ไม่ใช่เด็อันนี้เป็น Honda เกียวโน หรือว่าที่เราเรียกกันในกลุ่มว่าจีโน่จีโน่นี่นะตัวใหม่นะก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาแปลงโฉมกันนี่คันนี้คันนี้มีเซอร์ไพรส์วันนี้มี ของ rare item มาให้ดูคือต้องบอกว่าเป็นน่าจะเป็นคันเดียวในยะลานะ ว่าไหมคันเดียวในยะลาปะ น่าจะมีหรอ มีใช่ไหมแต่ว่าผมว่าคันนี้มันสดใหม่มากคันนี้เป็น Honda CBR พัน RR ถูกต้องนะ วันนี้มาทำอะไรไม่ต้องดูรถมากรถมันหล่ออยู่แล้วมาดูนี่ฮะวันนี้มาจัดอย่างนี้เลยนี่มาดูครับ อันนี้ที่ร้านเรารับทำนะทำกรอบอัดตรงนี้เลยนะนี่เลขสวยมากนะเลขผมชอบด้วยเนี่ยหกเก้าเก้าเก้าคือรู้ว่าผิดแต่ก็ยังทำเข้าใจมันเรียกร้อง เอาดูรถเผินๆแล้วกันเดี๋ยวถือว่าจะไม่ดูไม่รีวิวรถอีก คันนี้ก็นะตัวเป็นเขาว่าเป็นเป็น rare คันหนึ่งของ Honda แล้วกันนี่มีโช้คหลัง Öhlins มียาง Pirelli นะแล้วก็มีท่อไทเทเนียมเป็น full ไทเทเนียมนะ เอ อาร์ นะครับแล้วก็มีชุดตรงชุดแต่งอะไรก็นี่โครงนี่เป็นรู้สึกว่าจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะก็คือเป็นตัวโครงซิ่งทั้งทั้งตัวเลยตัวทงตัวท้ายอะไรแล้วก็มี ข้างหน้าก็มีปั๊ม แมมบงแมมโบมาให้เสร็จสับแล้วก็นี่ หน้านี่คือเป็นชุดแต่ง Öhlins นะนี่ดูตัวนี้ดูคอท่อตัวเนี้ย เป็นเหล็กแท้เลย ก็ประมาณนี้นะครับก็ มีรวมหล่อมากนะนี้ก็ใครที่ชอบรถสปอร์ตเนี่ยคันนี้ก็น่าจะเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนแล้วกันก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวหาลงไกลๆให้หน่อยนี่รถนี้มี คือตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตมันก็คงให้มาหมดอ่ะนะทั้ง quickshift อะไรก็คงจะมีครบเลย สวยนะ มาดูด้านหน้าหน่อยถ่ายดูด้านหน้าหน่อยมาดูด้านหน้านี่ ด้านหน้านะ ด้านหน้า เออประมาณนี้เลยฮะ โอเคแล้วกันใครที่อยากจะมาแต่งรถที่ร้านนะก็ตอนนี้คือสองสาขาแล้วแต่ว่าสาขาตรงนี้ยังไม่ได้เป็นแบบเป็นทางการเท่าไหร่นะก็กำลังอยู่ในช่วงกำลัง renovate ร้านอยู่ก็ขอเวลาหน่อยแล้วกันแต่คิดว่าประมาณปีใหม่เนี่ยได้มาเที่ยว เอฟ วาย Garage and Cafe แบบเต็มระบบแน่นอนแต่สาขาหนึ่งก็ยังอยู่ฝั่งนู้นนะ สี่แยกสี่แยกเทศบาลหกซอยยี่สิบสี่ก็อยู่ฝั่งนู้นส่วนร้านใหม่ก็อยู่เป็นซอยยี่สิบสี่ฝั่งทางนี้นะก็อยู่ใกล้ๆกับเวลราคลินิกแล้วก็เซเว่นประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ฝากร้านด้วยแล้วกันช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ